ภายหลังจากกิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยที่บ้านดำนางแลจังหวัดเชียงรายได้สิ้นสุดลง เราก็ได้เห็นตัวแทนของน้องๆเยาวชนทั้ง สิบสาม คนที่จะเดินทางไปต่อยอดองค์ความรู้และประสบการณ์ร่วม สอง สัปดาห์ณประเทศสหรัฐอเมริกากันแล้วนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเดินทางไปเรียนรู้กันที่ประเทศแห่งนี้ หรือว่าที่นี่จะเป็นดินแดนแห่งศิลปะร่วมสมัยของโลกที่บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้
ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพิพิธภัณฑ์ศิลปะเขาจัดได้ดีมาก แล้วเป้าหมายใหญ่ที่อยากจะให้นักศึกษาได้เห็นเนี่ยคือผลงาน original ของศิลปินระดับโลก ที่มีชื่อเสียง เขาจะได้เห็นแนวความคิด เทคนิค การทำพื้นผิวทุกอย่างเนี่ยซึ่งมันต่างจากในหนังสือนะฮะอย่างงานของแฟรงค์สติล่าเนี่ย ถ้าดูเล็กๆถ่ายย่อลงในหนังสือมันเหมือนงาน graphic design แต่พอเจอของจริงแล้วมันยิ่งใหญ่มาก
แต่การเรียนรู้ด้วยการพาน้องๆเยาวชนเดินชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยเพียงอย่างเดียวก็ยังไม่ใช่เป้าหมายทั้งหมดของโครงการที่ได้วางเอาไว้ เพราะภายในพิพิธภัณฑ์แต่ละแห่งก็ยังมีองค์ความรู้อื่นๆอีกมาก ทั้งเรื่องของเทคนิควิธีการจัดวางผลงาน การจัดวางระบบแสงส่องผลงาน หรือระบบป้องกันภัยต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่น้องๆควรจะต้องเรียนรู้ไว้สำหรับการเป็นศิลปินต่อไปในภายภาคหน้า
องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยวันหนึ่งอาจจะเอาความรู้ประสบการณ์ที่ได้เห็นมาเนี่ยไปพัฒนาในหอศิลปะบ้านเราอย่างน้อยเขาได้พัฒนาผลงานของตัวเขาเองก่อนอันดับหนึ่ง อันดับสองก็คืออยากให้เขาเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับในมหาลัยของเขาเราไม่สามารถที่จะเอานักเรียนมาได้เป็นร้อยๆเป็นพันคนแต่นี่เป็นตัวแทนของภาคแต่ละภาคซึ่งผมคิดว่าเขาจะทำหน้าที่อันเนี้ยเป็นอย่างดี
การนำผลงานของน้องๆทั้ง สิบสาม คนมาจัดแสดงที่สถานกงสุลไทย ณ นครลอสแองเจลิส เพื่อให้เป็นประสบการณ์ตรงของการจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นศิลปินมืออาชีพ ก็เป็นอีกองค์ความรู้หนึ่งที่น้องๆจะได้รับไปจากการเดินทางมาอเมริกาในครั้งนี้ เพราะไม่เพียงแต่จะได้โชว์ผลงานของตัวเองในต่างประเทศเป็นครั้งแรกเท่านั้น น้องๆทุกคนยังจะได้พบกับผู้ที่ชื่นชอบสะสมงานศิลปะตัวจริง ซึ่งได้เดินทางมาเข้าร่วมงานแสดงนิทรรศการในครั้งนี้อีกหลายต่อหลายท่าน
การแสดงในต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์ในการติดตั้งงานแล้วได้อธิบายผลงานของเขาอันนี้สิ่งที่ผมต้องการให้เห็นว่าเออเขาเติบโตเป็นศิลปินแล้วเนี่ยเขาจะต้องพบปะผู้คนแล้วก็ใครใครโยนคำถามอะไรมาเขาก็ตอบได้ในการเดินทางมาครั้งนี้มันก็มีชาวต่างชาติที่มาชมนิทรรศการศิลปะด้วยและคนไทยด้วยคำถามต่างๆที่โยนขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้ตอบฉับพลันก็ถือว่าเขาได้ลงสนามที่แท้จริงแล้วนะฮะ
นอกจากการจะได้เห็นเส้นสีทีแปรงของศิลปินระดับโลกอย่างแวนโกะ โมเน่ มาเน่ หรือปิกัสโซ ผ่านทางผลงานหลายต่อหลายชิ้นที่จัดวางกระจายอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆแล้ว การได้เห็นเส้นสีและลวดลายที่ธรรมชาติได้บรรจงสร้างสรรค์ไว้ตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ อย่างที่แกรนด์แคนยอนหรือไซออนเนชั่นแนลพาร์คก็เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ที่น้องๆทุกคนจะได้สัมผัสด้วยตาของตัวเอง
แกรนด์แคนยอนเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างได้ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็สวยงามมากทำให้เรารู้สึกตัวเล็ก แล้วก็เหมือนกับธรรมชาติมันปกคลุมเราอยู่
เราได้เห็นว่าศิลปะเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันมันอยู่ตามซอกมุมต่างๆทุกๆที่ แล้วก็พอเห็นแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการสร้างสรรค์งานมากขึ้นค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของโครงการค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยของสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมที่ต้องการจะมอบองค์ความรู้และประสบการณ์ตรงให้แก่น้องๆเยาวชนผู้ผ่านการคัดเลือกทุกคนให้ได้รับไปจากการเดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะทุกองค์ความรู้เป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนจะต้องพบเจอไม่วันใดก็วันหนึ่งบนเส้นทางของการเป็นศิลปินอาชีพ